สวัสดีครับ วันนี้แปะยิ้มหมูเด้งจะมา unbox ลาบูบูวีหางไปซื้อมาจาก Pop Mart ได้ดีใจมาก
ไหน
มีของอยู่
สติกเกอร์
หนูอยากได้นะ อยากได้ทุกตัวเลย
สติกเกอร์จากนี่ไงสติกเกอร์แล้วก็ไปมาที่ออกจากร้านมา
ใช่ เดี๋ยวเราจะมา unbox ยืนตรงนี้เลยนะครับ กดเหมือนเดิมคือไม่ดูการ์ด
กลางห้างเลยเหรอ มาดูบรรยากาศมันรอบห้างเลย กลางห้าง คนอะไรมา unbox กลางห้าง ทำไมต้อง unbox กลางห้าง ทำไมต้อง unbox กลางห้างอ่ะทุกคน ได้แล้ว เอามาคืนแม่ ค่อยๆ
นี้ไม่จำเป็น
ค่อยๆแกะลูก เออ ดึงขึ้นมา การ์ดมันอยู่ในซองไม่ใช่หรอ หรือว่าอยู่ในกล่อง
อยู่ในกล่องอยู่ในกล่องอยู่ในกล่อง
จริงเหรอ งั้นไม่ดูนะ
มาดูสิ
ฉีกสวยๆหน่อยนะลูก ฉีกเป็นแนวไอ้แน่ลงมา
ดูเหมือนมันกำลังนั่งอยู่
ก็น่าสิมันเป็น V2 เออ
หนูจะค่อยๆฉีก
นั่นแหละ ทำหน้า
เดี๋ยวมันมีหลับตานะครับแต่เอากล้องไว้ที่เดิม
ไม่มองหน้าที
อ่ะ
ไหนขอดูหน้าดิ
3 2 1เอาให้นะมา
น้ำมาจริงๆด้วย
ให้นะมา
ไหนดู ไหนดู
หนูนึกว่าสีม่วงนั้นเพราะตอนนั้นหนูเห็นท่ามันนั่งอยู่อะ
โอ้ยตอนแรกหนูหยิบอีกกล่องนึงนึกว่าไปอีกกล่องนึง ก็หนูเป็นคนพูดเองไม่ใช่เหรอว่าขอให้ได้สีชมพู
ใช่เพราะอยากให้นาบะไง
เอออยากให้ได้ว้าเหรอพูดชัดๆดิ
<laughs> อยากให้นาบะแล้วก็ได้ หนูนึกว่าสีม่วงนะเห็นเว็บแรกอะ
ของขวัญนะว้าไป มันโซเอาแล้วไม่ใช่เหรอทำไมยังชอบอยู่ครับ ทำไมถึงยังชอบอยู่
มันคนไม่ค่อยซื้อกันแล้วมันก็
มีความรู้สึกอยากให้นาหรือเปล่า
ใช่
อยากเป็นของขวัญให้นา
แล้วก็ได้ของที่นาบะชอบจริงนาบะชอบสีพิงค์นาบะพูด
บอกว่าอยากได้สีชมพูก็ได้จริงด้วย <laughs> เสียงหัวเราะ น่าโคตรขำเลยเชื่อไหมกล่องที่หนูหยิบกล่องแรกไม่ใช่ชมพู
ใช่แต่หนูเปลี่ยนนะครับ
แล้วหนูบอกว่าไงหนูอธิษฐานว่าไง
อยากได้สีชมพูก็อยากให้นาบะ
หนูบอกว่าไงสาธุขอให้ได้สีชมพู
ใช่
ใช่ไหม
อยากให้นาบะ
เราปิดคลิปเลยปะ อะไรอันนี้คืออะไร V2
V2
V2 ไปปิดคลิป
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับกับน้องหมูเด้งแดนอีสานนะครับ
สวัสดีครับ unbox เรียบร้อย
สวัสดีครับ